นี่คือลำโพง soundbar Katana V ทู อัปเกรดใหม่กว่าเดิม แจ่มกว่าเดิม มีดียังไง ไปฟังกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนบ Extreme IT นะ วันนี้ผมอยู่กับลำโพง soundbar ที่เรียกได้ว่าเคยทำขายมาแล้วหนึ่งรอบแล้วก็กระแสตอบรับดีมากเสียงดีมาก ส่วนตัวผมก็ใช้งานอยู่ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าคาตานะนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับคาตานะเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ออกมาได้หลากหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเป็น katana V ทู รุ่นใหม่อัปเกรดมาใหม่นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าสัมผัสแรก first impression ที่ผมเสียบเปิดเข้าไปเนี่ย เสียงสู้ V หนึ่ง ไม่ได้ เสียงเบสนี่ drop กว่าผมแบบ เฮ้ยทำไมกันอะไรทั้งนั้นที่ผมแบบไปลองอ่านสเปคเทียบนะครับกำลังขับของตัว katana V หนึ่ง น้อยกว่า V สอง ในเรื่องของตัวซับวูเฟอร์นะตัวเก่าเนี่ยห้านิ้วกว่าตัวนี้ หกจุดห้า นิ้วทำไมเสียงถึงสู้ตัว katana V หนึ่ง ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น first impression แรกที่ผมแกะกล่องแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ลองฟังดูนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของ user แล้วกันเรียกว่า user error นะครับ เนื่องจากว่าตัวลำโพงคาตานะพวกนี้ตัวที่ผมใช้งานอยู่ผมก็ลงซอฟต์แวร์ของทาง Creative เอาไว้ ใครที่ซื้อตัวคาตานะตัวนี้ไปนะครับ ผมก็แนะนำอย่างหนึ่งเลยว่า คุณจะต้องลงซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ การใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะใช้งานกับ device อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าสมมติคุณได้เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ปรับ Equalizer ตามที่คุณต้องการเนี่ย เสียงหรือพละกำลังที่มันแอบแฝงซ่อนเอาไว้อยู่เนี่ย มันจะเปล่งประกายออกมานะครับ เพราะว่าพอผมได้ลองทำการฟังปรับแต่งอะไรต่างๆนะครับ เรียกว่าเวทีเสียงกว้างกว่าตัวคาตานะรุ่นแรก เสียงเบสกระหึ่มกว่ารุ่นแรกนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่เขาปรับปรุงจากตัวคาตานะเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยผมให้ดูดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับตัว soundbar ตัวนี้นะครับ ขนาดความยาวเนี่ยพอๆกับรุ่นเดิมไม่ได้กว้างกว่าไม่ได้อะไรมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างครับนั่นก็คือเรื่องของมุมหักยกครับ ตัวเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับเขาจะเป็นหน้าแบบหน้าตัดแบนแล้วก็มีขาตั้งงอขึ้นมานะครับทำให้ตัวเสียงทิศทางเนี่ยมันจะยิงขึ้นเข้าหูเรา แต่ว่าความเอ็นเอียงขององศาตัวลำโพงเนี่ยมันยังไม่ตรงกับพอดีใบหูของเรานะครับ ในส่วนนั้นเนี่ยมันก็ให้เวทีเสียงที่เรียกว่าดี แต่ว่ายังไม่ได้ตรงหูเป๊ะอะไรมากมายนะครับ แต่พอมาเป็นตัว katana V ทู ครับเขามีการตัดเฉียงนะครับหน้าตัดเนี่ยเฉียงมากกว่าเดิม ขายกขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้เวลาเราวางไว้ตรงใต้จอคอมพิวเตอร์นะครับมันจะเฉียงขึ้นมาพอดีกับตัวตำแหน่งหูเรานะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าผมวางลำโพงไว้ตรงนี้เสียงมันก็ยิงทิศทางมานะครับทำให้ตำแหน่งการวางเนี่ยใกล้เคียงกับหูมากขึ้น เวทีเสียงฟังได้ชัดเจนมากขึ้น ผมบอกได้เลยนะครับ ทิศทางการวางลำโพงเนี่ยมีผลกับเสียงมากๆครับ โดยตัวลำโพงตัวนี้นะผมบอกก่อนเลยว่าเขามาพร้อมกับระบบเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมีลำโพง ห้า แล้วก็มีตัวซับวูเฟอร์ด้วยอีกหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวซับวูเฟอร์เนี่ยเวอร์ชันเก่าจะอยู่ที่ ห้า นิ้วกว่าๆตัวนี้อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ใหญ่มากยิ่งขึ้นกำลังขับของตัวลำโพงตัวนี้นะครับมาสูงขึ้นถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบหก วัตต์ แล้วสามารถ peak ไปได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสอง วัตต์ด้วยกันนะครับทำให้เสียงอะไรต่างๆเนี่ยมาได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น แต่มันมีฟังก์ชันฟีเจอร์หนึ่งที่แบบว่าเขามีมาให้ด้วย และก็เป็นการออกแบบที่ดีมากๆครับ นั่นก็คือตรงนี้เลย ไม่ใช่หน้าจอนะครับ เพราะว่าคาตานะตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาก็มีหน้าจอซ่อนอยู่เอาไว้ใต้ลำโพงนะครับ ถ้าคุณซูมมาดูดีๆ คุณจะเห็นตัวไมโครโฟนนะครับรูเล็กๆ สอง ตัวนี้นะครับ มันคือไมโครโฟนที่ฝังมาเอาไว้สำหรับในส่วนของตัว soundbar ครับ โดยไมค์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไมค์แบบ beamforming นะครับ ก็คือรับเสียงทางด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ผมเชื่อได้ว่าใครหลาย ๆ คนที่ใช้ลำโพงพวกนี้แล้วถ้าสมมติใช้ไมค์ตั้งโต๊ะเนี่ย จะเกิดปัญหาเสียงสะท้อนนะครับ เพราะเสียงมันมาชนกับตัวไมค์แต่พอเราใช้ตัวคาตานะตัวนี้ครับ มันจะหมดปัญหาเรื่องของไมโครโฟนสะท้อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวไมค์ตัวนี้มันอยู่ด้านหน้าแล้วก็มันรับแบบไมค์เรียกว่ายิงตรงทำให้เรื่องของการสะท้อนเสียงอะไรต่างๆเนี่ยตัดออกไปเลย อันนี้คือข้อดีมาก ๆ ที่เขามีให้นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงตัวนี้นะครับเซต soundbar ตัวนี้ไม่จำเป็นที่ต้องเอาใช้งานกับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play สี่ Play ห้า ที วี เครื่องเล่นคอนโซล Nintendo Switch หรือว่าจะต่อพวกโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเชื่อมต่อแบบบลูทูธจากเวอร์ชันสี่ กว่านะครับกลายเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และนั่นคืออีกหนึ่งสิ่งที่เจ้า Katana V สอง ตัวนี้ทำออกมาได้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ไฟ RGB มีเหมือนกับตัวเก่าเลยก็เป็นเส้นๆวิ่งๆ ซึ่งถ้าสมมติใครไม่ชอบก็สามารถใช้รีโมทในการกดเปิดกดปิดได้นะครับ ก็เขาจะมีรีโมทแถมให้ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้นี่ อย่างเช่น display หน้าจอสามารถปิดได้ ถ้าสมมติคุณแบบรำคาญตาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมกดเปิดกดปิดนะครับ หรือว่า RGB Lighting ปรับเปลี่ยนสีปึ๊บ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 ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถ control ผ่านตัวรีโมทได้รีโมทเนี่ยสามารถปรับได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงซับวูเฟอร์นะครับนี่ผมก็ปรับลด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับเดซิเบลอะไรต่างๆ ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ในส่วนของตัวรีโมทนะครับใช้งานได้สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการต่อทีวี การต่อคอมพิวเตอร์ ฟังผ่านโทรศัพท์มือถือคือลำโพงตัวเดียวนี่คือจบจริง ๆ เรื่องของการเชื่อมต่อดีไซน์ด้านหลังครับตัวตรงนี้นะครับเขาจะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ output นะครับหนึ่งตัวตัวนี้รองรับ เอ อาร์ ซี นะครับถ้าสมมติคุณใช้พวกทีวีที่รองรับฟังก์ชัน เอ อาร์ ซี คุณสามารถเสียบเข้าในส่วนของตรงนี้ได้ มีตัว เอส เอ็กซ์ เอฟ ไอ out นะครับเป็นตัวพอร์ต ยู เอส บี ถ้าคุณอยากเชื่อมต่อผ่านฟังก์ชันตัวนี้เชื่อมต่อเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ มี ยู เอส บี Type C Audio นะครับ ก็เอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ เสียงตรงนี้จะได้ดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็มี AUX in เผื่อจะเอาไปต่อกับพวก เรียกว่าอะไร sound card แยกก็ต่อได้นะครับ มีในเรื่องของตัว Optical in Sub out แล้วก็ในเรื่องของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็ช่องการเชื่อมต่อถือว่าธรรมดาทั่วๆไป ตัว Subwoofer ครับ ใหญ่กว่าเดิม หนากว่าเดิม เบสแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรียกว่าเป็นรูซับวูเฟอร์ที่ให้ออกมา แล้วก็ด้านข้างในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีลำโพงซับวูเฟอร์หนึ่งตัวครับ ซึ่งซับวูเฟอร์ตัวนี้ใครที่เอาไปใช้งานผมแนะนำนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยให้วางเอาไว้ใต้จอครับ ส่วนซับวูเฟอร์วางเอาไว้ใต้โต๊ะได้ทันทีนะครับ มองไว้สักมุมหนึ่งเสียงเบสเนี่ยเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้นะครับสำหรับเจ้า Katana V สอง ตัวนี้ เรื่องการเชื่อมต่อ ง่ายมากนะครับ เข้ามือถือปุ๊บไปที่บลูทูธปั๊บตรงนี้นะครับผมก็จะเชื่อมต่อ sound Katana ได้สบาย เปิดพงเปิดเพลงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไร้ delay มากกดเปิดปุ๊บ มาทันที กดหยุดปุ๊บ ไม่ delay นะครับ อันนี้คือผมลองแล้วในเวอร์ชันบลูทูธห้า นี่คือดีมาก ๆ และนอกเหนือจากฟังก์ชันที่ผมพูดไปนะครับ ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของตัว Scout Mode เอยการใช้งานเล่นเกมไซไฟก็ดีนะครับ ไมโครโฟนก็มา sound card ในตัวก็มี โอ้โห ผมพูดได้เลยว่ามันมีเยอะมาก ๆ นะครับ ในส่วนของตรงนี้คือจะพูดไงว่าอ่าถ้า sound card Creative มีอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกัน ผ่านมือถือก็ได้ ผ่านซอฟต์แวร์ก็ได้ พูดไปเยอะเนี่ย ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนอยากจะลองฟังเสียงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ แล้วเราไปลอง test เสียงกันเลยว่าเจ้า Katana V สอง ตัวนี้เนี่ย ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันจะดีจริงอย่างที่ผมโม้ไหม แต่ผมก็พูดได้อย่างเดียวว่า ที่บ้านผมก็ใช้ Katana V หนึ่ง สาม ตัวครับ ก็การันตีว่า V หนึ่ง ดี V สอง นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไปดูกันเลยครับผมไป่ะ ก็ตอนนี้นะครับผม set up เข้ากับคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยทั้งหมด ซึ่งผมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ไม่ได้ต่อผ่าน sound card นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นว่าเสียงเบสเนี่ยมันสู้ Katana V หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ทั้งทั้งที่ V สอง สเปคดีกว่าซับวูเฟอร์ใหญ่กว่า แต่มันมีเคล็ดลับครับ คือถ้าสมมติคุณไม่ได้ลงซอฟต์แวร์เนี่ยคุณจะไม่สามารถปรับตัว Equalizer อะไรต่างๆ ได้ แต่ถ้าสมมติคุณลงซอฟต์แวร์อย่างตัวนี้นะเป็นซอฟต์แวร์ของ Creative นะครับพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยและคุณสามารถปรับเบสปรับ Equalizer แบบละเอียดได้ แล้วผมบอกได้เลยว่า พอลงปุ๊บปรับปั๊บเนี่ยเสียงดีกว่า Katana V หนึ่ง แบบเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบสเวทีเสียงอะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Sound Mode นะครับ Sound Mode ตัวนี้ก็จะมี preset ถ้าเราปรับผ่านรีโมทเนี่ยเราก็ได้แค่พวก Gaming Music Movie อะไรต่างๆ ที่มันเป็นแบบภาคพื้นฐานนะครับแต่ถ้าเราอยากจะปรับให้ละเอียดเนี่ยก็จะมาอยู่ในหมวด Equalizer นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะปรับได้เยอะ แล้วก็เบสมันจะดูทรงพลังมากกว่า เพราะว่าถ้าค่าเดิมๆเนี่ยเบสมันจะอยู่ประมาณแค่กึ่งกลางเท่านั้นนะครับและนอกเหนือจากซอฟต์แวร์ตัว Creative ตัวนี้นะครับเขายังมีในเรื่องของ Super Sci-Fi นะครับ Super เอ็กซ์ เอฟ ไอ นะครับก็ตัว Super Sci-Fi ก็กดเข้าไปในส่วนของตรงนี้นะครับเขาจะมีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถปรับผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ ปรับผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Sci-Fi App นะครับ ซึ่งผมเคยตั้ง preset เอาไว้นานแล้ว เคยรีวิวไปนานนะครับ ตัวนี้นี่แหละเขาจะสามารถปรับพวก Equalizer ปรับอะไรต่างๆเนี่ยได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างตัว Equalizer ตัวนี้เราก็สามารถลากเสียงต่างๆ ได้ อันนี้คือข้อดีเลย อย่างแรกเลย ถ้าสมมติใครจะเอาตัวคาตานะตัวนี้นะครับ มาใช้งานกับคอมพิวเตอร์ผมแนะนำให้ลงซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าจะใช้กับมือถือบลูทูธอะไรต่างๆ ก็ได้ มือถือก็สามารถปรับแบบละเอียดได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมโหลด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดีกว่านะครับ ไม่ต้องต่อการ์ดเสียงเพิ่มเติมครับ ลองฟังลองใช้งานแบบเสียบ ยู เอส บี เป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็เมื่อกี้นะครับได้ลองฟังเสียงเพลงไปแล้วนะครับผมลองปรับผ่าน Equalizer เราจะเห็นว่าพอเพิ่มเบสเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยเสียงเบสมากระหึ่มแล้วก็แน่นมากนะครับผมไม่รู้ว่าเสียงที่อัดไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินแค่ไหนแต่ผมบอกได้เลยว่าใครที่ใช้ วี หนึ่ง อยู่ถ้าได้ฟัง วี สอง เนี่ยคุณจะได้ยินเสียงเวทีที่กว้างกว่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญที่เป็นจุดเด่นของตัว วี ทู เลยนะครับการออกแบบทิศทางของลำโพงครับตัวแรกเนี่ยมันค่อนข้างเอียงต่ำไปนะครับและเวลาเรานั่งกับคอมเนี่ยหูเรามันจะฟังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้มันเหมือนยกสูงขึ้นทำให้เสียงมีมิติได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัว tweeter ด้วยนะครับคือออกแบบมุมเสียงเนี่ยได้ดีมากกว่าตัวเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบแบบ Super Sci-Fi กันดูนะครับว่าปรับแต่ง Equalizer ฟังแบบเดิมต่างกันยังไงไปฟังกันเลยครับ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
เพื่อนๆ หลายๆ คนก็น่าจะได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Katana V ทู นะครับในมุมมองความรู้สึกของผมแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวผมผมใช้ตัวคาตานะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมทำงานคอมห้องนอนคอมห้องนั่งเล่นเกมนะครับผมมีคาตานะทั้งหมดสามตัวด้วยกันผมใช้คาตานะทุกเครื่องในบ้านเหตุผลที่ผมเลือกใช้คาตานะเพราะว่ามันเป็น soundbar ที่เรียกว่าค่อนข้างเล็กกระทัดรัดได้เสียงเบสที่อิ่มเวทีเสียงที่กว้างนะครับและก็ถ้าถามในมุมมองผมอย่างคนที่ใช้ Katana V หนึ่ง จำเป็นไหมที่ต้องเปลี่ยนมาเป็น Katana V ทู ในมุมมองผมผมว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นถึงต้องเปลี่ยนขนาดนั้นถามว่าเบสมันแน่นกว่าเวทีเสียงกว้างกว่าไหมกว้างกว่าจริงแต่รายละเอียดเสียงอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะมากที่แบบว่าฟังแล้วผมรู้สึกว่าต้องซื้อทันทีนะครับก็ใครที่ใช้ วี หนึ่ง อยู่ก็อาจจะใช้ต่อไปหรือถ้าสมมติใครกำลังมองหาลำโพงที่เป็น soundbar ตัวดีๆเนี่ย วี สอง ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์กว่าแน่นอนจ่ายทั้งทีถ้าสมมุติราคาสูงกว่า วี หนึ่ง เล็กน้อยก็แนะนำให้กระโดดไป วี ทู เลยนะครับแต่ถ้าสมมติใครใช้เวอร์ชันหนึ่งอยู่ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งรีโมทและที่สำคัญด้วยตัว วี ทู เนี่ยเขาเชื่อมต่อบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับก็จะหมดเรื่องของการ delay อะไรต่างๆเนี่ยหมดเลยแล้วก็มีในเรื่องของตัวสายไฟด้วยเพราะว่าตัวคาตานะรุ่นแรกไม่มีสายไฟ ที่สำคัญอันนี้คือมันทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าใครมีพวกลำโพงหูฟังอะไรต่างๆ แทนที่จะมุดไปเสียบหน้าเคส เราก็สามารถมาเสียบผ่านตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแน่นอนรุ่นใหม่ย่อมดีกว่าเก่านะครับซับวูเฟอร์ใหญ่กว่าลำโพงมาดีกว่ามิติเสียงอะไรต่างๆมาครบกว่าก็ลองตัดสินใจกันดูครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณได้เลือกซื้อ soundbar ตัวนี้เนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังในการหาลำโพงสักหนึ่งตัวใช้งานกับคอมพิวเตอร์ เล็กกระทัดรัดแต่ได้เวทีเสียงได้เบสที่ครบแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ